Hello สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ วันนี้นะอาจารย์จะมาทำคลิป Pick a Deck หรือ Pick a Card นะคะ หัวข้อเขาคนนั้น อะไรดีอะยังรักหรือยังชอบเราอยู่ไหมนะคะสำหรับคนที่มาถาม ถึงความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยยังรักหรือยังชอบเราอยู่ไหมนะคะ ก็ ลองมาดูกันได้นะ อาจารย์เป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาดูไพ่ยิปซีแล้วก็จิตวิทยาความรักในเรื่องของรักสามเศร้ากับแฟนเก่านะ ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ ดึงแฟนเก่ากลับมาหรือว่า ในเรื่องของ แฟนมีกิ๊กแฟนมีชู้เป็นเราเองเป็นบุคคลที่3นะคะ หรือ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรประมาณนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วถามได้ทุกเรื่องเลยนะคะ อ่ะ <coughs> ก่อนนะ ฝากทุกคนเข้าไป แป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะ LINE @barbiechisa ได้ นี่อาจารย์ไม่กด <coughs> อ่ะทำตามกิจกรรมนะคะ หรือปรึกษาฟรีเบื้องต้นที่ LINE @barbiechisa ใครที่มีปัญหาอะไรนะคะ ส่งเรื่องราวของคุณมาทาง LINE นี้นะ เดี๋ยวจะดูให้นะคะว่ามีบริการไหนหรือว่า ปรึกษาฟรีนะคะ เบื้องต้นได้นะที่ LINE @barbiechisa ทัก LINE มาเลยนะ ถ้ามีปัญหาแล้วไม่คุยไม่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะ ปัญหานี้ก็จะไม่ได้ถูกแก้นะทุกคนนะ หรือถ้าเราไปปรึกษาผิดคน ปัญหานี้ก็จะถูกแก้แบบผิดวิธีนะคะ โอเค ใครที่สนใจผูกรัก ผูกจิต เรียนไพ่ยิปซีมืออาชีพนะคะ อาจารย์สอนให้เป็นมืออาชีพค่าตัวสูง ค่าตัวของอาจารย์นี่หลัก เจอตัวจริงก็หลักหมื่นนะคะ แล้วก็หลักแสนได้นะคะ ตอนสอนนะ แล้วก็ ตอนนี้ค่าตัวของอาจารย์ก็ลองมาดูเอาละกันนะคะ อันดับต้นๆแน่นอนนะ โอเค กองที่1นะคะ ลิปสีผึ้งช่วยในเรื่องของการ manifestation ความร่ำรวย การประสบความสำเร็จคำพูดวาจาค้าขายนะคะทำให้แฟนโน้มน้าวทำให้แฟนรัก หรือคนรักเรากองที่1กองที่2นะคะ เป็นเพนโดราเป็นแป้งนาหน้าทอง แป้งนาหน้าทองจะช่วยในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยม แป้งตัวนี้เนี่ยมีวิตามินบำรุงด้วยนะคะ มีสารสกัดอย่างดีนะ มีเบอร์ 1 2 3 ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ ช่วยบำรุงแล้วก็ช่วยในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครชอบนะคะ ใครเอ็นดูค้าขายร่ำรวย กองที่3นะคะ เป็น น้องน้ำมันเสน่ห์ น้ำมันเสน่ห์จะช่วยในเรื่องของ เสน่ห์ดึงดูด manifestation ดึงแฟนเก่ากลับมาอันนี้ฮิตฮอตมากนะคะ 1 2 3 เค้ายังรักเราหรือว่ายังชอบเราอยู่ไหมนะคะ 5 4 3 2 เริ่มต้นกันเลยนะคะ อาจจะเย็นหน่อยนะเพราะอาจารย์ใช้จริงเนาะกองที่1นะคะเรามาดูกันว่าคนคนนั้นยังรักเราอยู่ไหมนะเป็น Pick a Deck ฉบับสั้นนะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะใครที่อยากเรียนไพ่ยิปซีนะคะอาจารย์เปิดสอนเดือนธันวาคมสำหรับคนที่เป็นแล้วนะคะเดือนพฤศจิกายนวันที่25ถึงวันที่26นะคะสอนสำหรับคนที่ดูไพ่พื้นฐานเป็นแล้วนะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ กองที่1เค้ายังรักเราอยู่ไหมคะ กองสีผึ้ง กองริบสีผึ้ง Wheel of Fortune Hierophant เค้ายังรักเราอยู่ไหมคะขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ8ดาบโอเคที่รู้ๆว่าคนคนนี้ยัง move on จากคุณไม่ได้นะคะ แต่ว่าบี้มองว่าคนคนนี้เขาอาจจะมีครอบครัวหรือมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่ามันก็เลยทำให้เหมือนเขาแบบ มันยังทักมาหรือยังอะไรไม่ได้นะคะ7ดาบนะ รู้สึกว่าน่าจะเป็นคนที่คุณถามถึงน่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วแล้วก็ คือมันมีได้2แบบคือตอนที่เขามาคบกับคุณน่ะเขาอาจจะมาล่อลวงคุณนะโอ้โหใช้คำว่าล่อลวงเลยเหรอ มาหลอกลวงคุณมาแบบทำให้คุณรักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบสุดท้ายแล้วอะค่ะเขาก็ เหมือนกับว่ามีเจ้าของมีแฟนอยู่แล้วแบบเหมือนมาหลอกมาเล่นกับความรู้สึกกับคุณตอนแรกๆคือเหมือนเขาไม่ได้จริงจังอะกะจะคุยขำๆกะจะคุยสนุกอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่คุณไม่เหมือนใครไงคุณดูเป็นคนแบบ คุณดูเป็นคนเลอค่าคุณดูเป็นคนที่ไม่เหมือนคนอื่นอะ มันเลยทำให้ตัวคนคนนี้กลับกลายเป็นรักคุณจริงๆเข้ามานะคะพอรักคุณจริงๆเข้ามาเรื่องราวมันก็เลยวุ่นแล้วก็ยุ่งเหยิงกันไปใหญ่เลยนะคะเพราะว่าเขาพอมันรู้สึกจริงเข้าไปแล้วอะดังนั้นคือเขาก็เลยเหมือนกับว่า move on จากคุณไม่ได้เอาคุณออกจากหัวไม่ได้อย่างเงี้ยตอนเนี้ยถามว่ายังรักอยู่ไหมมันยังไม่ขึ้นว่ารักแต่ว่าขึ้นแบบว่าคนคนนี้เขาติดใจในเรื่อง18บวกของคุณเขาติดใจในตัวคุณพอเหมือนเขาเดินห่างออกมานะเขาน่าจะเป็นคนมีพฤติกรรมเจ้าชู้กะล่อนนะแล้วก็ พอเขาเดินห่างจากคุณมาปุ๊บเนี่ยมันคือเขาลืมคุณไม่ได้เลยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณไม่เหมือนคนอื่นคุณคือคนที่แบบ มันดูมีค่ากว่าคนอื่นแล้วก็ทำไมคนคนนี้เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะไม่ว่าเขาจะพยายามทำงานให้เขาดูยุ่งหรืออะไรก็ตามแต่ค่ะ เขาก็ไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้เลยนะมีบอกเลย เขายังรู้สึกว่าคุณน่ะ เป็น หนึ่งในใจของเขาถึงแม้ว่าตัวตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้โสดก็ตามแต่มันไม่ได้สำคัญเลยนะคะ คือเขากะว่าจะมาเล่นกับความรู้สึกของคุณแต่ดันรู้สึกจริงขึ้นมานะตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นว่ารักหรือชอบแต่ว่าขึ้นว่าเขายัง move on จากเราไม่ได้เดี๋ยวบาร์บี้ขออนุญาตนะคะแบบดูให้ละเอียดชัดเจนกว่านี้อีกนะ เขารักหรือชอบเราไหม King of Wands เขาเสียดายอะคือวิว่าเขาอะเหมือนไม่รู้ตัวเองว่าเขารักคุณหรือเปล่าเพราะว่า เผลอๆคนคนนี้รักใครไม่เป็นนะคะเขาเป็นคนเจ้าชู้อะ ดังนั้นคือแบบ เขารู้แค่ว่าเขาขาดคุณไปแล้วเขาชีวิตเขาไม่เหมือนเดิมนะ แต่เขาก็มีอีโก้อะนะบี้ว่าเขาอาจจะเหมือนแบบ ยังไม่ได้เข้ามาง้อคุณซะทีเดียวอะแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะเข้ามาง้อนะคะเขายังไม่ได้มาง้อคุณแบบจริงจังซะทีเดียวเลยเพราะว่าตัวเขาเองก็ค่อนข้างมีอีโก้เหมือนกันแบบประมาณว่า เขาก็รู้สึกว่าตัวเขาก็หล่อหลำหำยาวอะไรเงี้ย ดูมีอะไรดีๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าจะให้เขาแบบ มาขอความชัดเจนจากคุณบี้ว่าเขาอะพยายามที่จะเหมือนแบบ <coughs> เปิดใจให้กับคนอื่นก่อนมากกว่า คือไม่ได้แบบว่า ให้ใครอะไม่ได้ไปง้อเราสักทีเดียวแต่ว่าเหมือนลองเปิดใจสิเผื่อมันจะมีคนที่มาแทนนางแม่นางคนนี้หรือว่าผู้ชายคนนี้ได้อะไรเงี้ยก่อน แล้วพอสุดท้ายเขาก็จะค้นพบว่าไม่ว่าเขาจะเจอใครสักกี่คน มันก็ไม่มีใครแทนที่คุณได้เพราะมันไม่มีใครแทนใครได้ถูกไหม แล้วทีเนี้ยพอหลังจากนี้ปุ๊บอะ เขาก็จะกลับมานะคะแต่ว่าต้องให้เขาไปเฉิดฉายเหมือนสายน้ำต้องให้เขาไปโลดแล่นหรือไปเจอคนอื่นก่อนน่ะ เขาถึงจะกลับมานะคะเพราะว่าตัวเขาเองอะเหมือนแบบประมาณว่า เขาไม่เชื่อเพราะเขาเป็นคนที่รักใครไม่เป็น เขาไม่เชื่อว่าตัวเขาเองอะ แบบรักคุณหรืออะไรเงี้ยเขาไม่เชื่อนะคะ มันเลยทำให้แบบ นั่นแหละ เขาขอไปลองศึกษาคนอื่นก่อน จนเขามั่นใจแล้วอะว่ามันไม่มีใครดีเท่าคุณเดี๋ยวเขาจะกลับมานะ ปล่อยให้เขาได้ไปโดนเวรกงเวรกรรมอะไรของเขาก่อนนะ แล้วพี่เชื่อมั่นว่ายังไงคนคนนี้กลับมาแน่นอนนะคะ เพราะมันไม่มีใครแทนคุณได้จริงๆ เอ้ยกองนี้เลิศเนาะ เหมือนแบบแต่ต้องอาจจะต้องรอให้เขาไม่เหลือใครหรือว่าอะไรอย่างนี้ก่อนนะ เพราะเขาอะรู้สึกว่าเขาไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอกนะ คุณต้องเข้าใจธรรมชาติของคนของคุณด้วยเนาะ เอามาดูลัคนาราศีกันนะคะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้ ถ้ากองที่1ตรงอะยังไงรีวิวให้อาจารย์เป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะ กองที่1ช่วยรีวิวหน่อยนะคะ ถ้าตรงนะ มีลัคนาราศีเมษ ลัคนาราศีกุม ลัคนาราศีตุลนะคะ เราก็ลัคนาราศีกันนะ แต่อย่าเพิ่งไปตัดสินใจนะ มันไม่ใช่ดวงของคุณ 100% นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันสำหรับกองที่2ได้เลยนะคะ กองที่2กองแป้งนะหน้าทองเสริมเสน่ห์เสริมเมตตาเรามาดูกันนะคะว่ากองที่2เนี่ยคนคนนี้ยังรักหรือว่ายังชอบคุณอยู่ไหม ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ คนคนนี้ยังรักหรือยังชอบคุณอยู่ไหม มาดูกัน คนคนนี้ยังรักหรือยังชอบกันอยู่คุณอยู่ไหม 50-50 อะ 50-50 ไม่รู้สึกว่าคนคนนี้อ่ะ เขาเป็นคนที่มีเจ้าของอีกแล้ว <laughs> ไม่ต่างกับกองที่1นะคะ แต่ว่าความรู้สึกระหว่างกองนี้กับกองที่1ไม่เหมือนกัน กองนี้คือขึ้นชัดเจนเลยว่า 50-50 แสดงว่าเขาก็มีใจให้กับคุณนะคะ แต่ที่มัน 50-50 เพราะว่ามันแบ่งกับ แฟนเขา ครอบครัวเขาคนของเขาอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันขึ้นได้ชัดเลยว่าคนคนนี้น่าจะไม่โสดแล้วนะคะ ก็คือมีคนของเขาอยู่แล้วนั่นนี่นู่นนะ ไพ่6ไม้เท้าขึ้นมาคุณกับเขาอาจจะมี การได้ทำงานร่วมกันนะ อาจจะยังต้องได้เจอกันบ้าง หรือยังเห็นกันทางโซเชียลมีเดียอยู่นั่นนี่นู่นนะคะ มันเลยทำให้เหมือนแบบ การตัดกันตัดความรู้สึกต่อกันเนี่ยมันก็ยากด้วยคนเรามันเจอกันทุกวันเนาะ บางคนที่ทำงานเดียวกันอย่างเงี้ย จะให้ตัดใจ 100% อย่างเงี้ยมันยากนะคะ หรือบางคนแบบ นั่นแหละ อย่างที่พี่บอกอะค่ะ เจอกันทุกวัน มีโซเชียลด้วยกันอย่างเงี้ย บางทีเห็น มันอัปเดต มันขึ้นฟีดมานั่นนี่นู่นอย่างเงี้ย มันค่อนข้าง ตัดกันยากนะคะ ก็ ยังไงพี่ก็รู้สึกว่า กองนี้คุณกับเขาอะตัดกันยาก นั่นแหละ คุณกับเขาตัดกันยากก็คือน่าจะยังไม่ได้ move on จากกันนะคะ เขายังรู้สึก 50-50 กับคุณอยู่นะ บางเคสอาจจะยังมีวนเวียนนะคะ มี2สตอรี่บ้างนะ มีมาทักมากดไลค์กด อะไรอย่างเงี้ย มีแบบเดี๋ยวมาหายหายบ้างนะคะ มีนะ ยังไม่ได้หลุดจากกันไปไหนนะกองนี้นะคะ แต่มันขึ้นได้ชัดว่าเขาน่าจะมีแฟนอยู่แล้ว หรือว่ามีใครนะคะ มาดูต่อ King of Pentacles 10 ไม้เท้า Queen of Cup 8 ดาบ Six of Cup Queen ถือไม้ บี้ค่อนข้างมั่นใจนะคะ ว่า กองนี้ คุณกับเขาน่าจะไม่ได้เป็นแฟนกันแล้ว แล้วก็น่าจะมีใครแล้วแหละนะคะ ยังรักค่ะ กองนี้ 50-50 เขายังรักคุณ 50-50 นะคะ ยังมีความรู้สึกให้กับ 50-50 เหมือน ใจหนึ่งมันก็ move on ไปแล้วอะแต่อีกใจหนึ่งคือใจหนึ่งก็อยู่กับปัจจุบันอยู่กับคนปัจจุบันแต่อีกใจหนึ่งก็ยังรักอยู่นะคะ คุณบางคนอาจจะเคยแต่งงานมีลูกด้วยกันอย่างเงี้ยนะคะ เป็นแม่ของลูกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนเก่าๆนะ ทำไมเขาถึงยังรักเรา 50-50 คะ กองนี้จะไม่เหมือนกองที่หนึ่งละ ก็ด้วยความที่มันยังทำงานร่วมกันวนเวียนด้วยกัน หรือเป็นแม่ของลูกเป็น แฟนกันมานานนะคะ มีความผูกพันเหมือนคนในครอบครัวกันแล้วนะ ก็ยังมีความรักให้อยู่นะ กองนี้ยินดีด้วยนะคะ 50-50 ค่ะ หรือถ้าคุณกับเขายังเป็นแฟนกันอยู่แล้วคุณมาเช็ค energy ว่าเขายังรักเราอยู่ไหมพี่ว่า 50-50 หมายถึงมันอาจจะมีความผูกพันนั่นนี่นู่นด้วยกัน แต่ว่า คือความรักมันอาจจะจืดจางลงนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ กองที่2ถ้าตรงยังไงก็รีวิวให้บี้หน่อยนะคะ ช่วยรีวิวเป็นกำลังใจให้บี้หน่อยนะเอามาดูลัคนาราศีกัน ลัคนาราศีนะคะ มีราศีเมษ ราศีกุม ราศีตุล แล้วก็ราศีสิงห์ค่ะไปกันต่อนะคะสำหรับ กองต่อมา กองที่3ค่ะ กองน้ำหอมน้ำมันเสน่ห์ยั่วเย้าของเรา น้ำมันเสน่ห์ของเรานะคะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ เขายังรักเราอยู่ไหมคะ กองที่3 Justice ออกใช่นะคะ เขายังรักเราอยู่นะ อันนี้ตกมานะ 10 ดาบ แต่เขายังรักอยู่ค่ะ แต่ว่าเขาแสดงออกแบบ เขาไม่สนใจเรานะคะ เขาเอาง่ายๆกองนี้ก็ไม่เหมือนกองอื่นเหมือนกัน กองที่3เนี่ยเขายังรักอยู่ แต่ว่าเขาแสดงออกทำเป็นไม่รักนะคะ เฟียสมาก คนคนนี้ยังเฝ้ามองเฝ้าดูคุณอยู่นะคะ แต่เขาจะเงียบๆ เขาจะไม่แสดงออกกระตกกระตากนะ คุณจะรู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้รักคุณแล้ว เขา move on แล้วแน่นอนนะคะ แต่จริงๆเขายังรักอยู่นะ ใช่ เขายังไม่ได้ลืมคุณนะคะ The Devil และเขาก็อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ แต่มันยังไม่ใช่ตอนนี้นะ เหมือนบี้ว่ามันมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างอะที่ทำให้คุณกับเขาคบกันไม่ได้ อย่างเช่น แบบ คุณกับเขา ไม่รู้อะมีความต่างกันหรือว่านิสัยอะไรบางอย่างเพื่อนไม่ชอบหรืออะไรแบบเนี้ย คือมันคุณกับเขาเนี่ยมันยังคบกันไม่ได้ เหมือนเขามองความเป็นจริงอะคนคนนี้ไม่ได้รัก ด้วยความรู้สึกอย่างเดียวอะค่ะ บี้มองว่าเขามองด้วยเหตุผลความเหมาะสมด้วยว่า เอ๊ะ เรากับเขาเนี่ยมันเหมาะกันไหมนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ดูเข้ากันไหม อะไรอย่างเงี้ย ดูไปกันได้หรือเปล่า อะไรเงี้ย แล้วแบบ พอเขามองเห็นความต่างหรือว่าความเจ็บปวดอย่างเงี้ย เขาเคยเจ็บปวดเรื่องของคุณก็มีนะคะ คือเหมือนคบกันไปแล้วยิ่งเจ็บอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เหมือนโอเคงั้นเฟดออกเลิกกันละกัน แต่ว่า ความรักมันยังหลงเหลืออยู่นะคะ แต่เขาจะแสดงออกแบบ เขาดูบ้างาน เขาดูแบบไม่ได้สนใจคุณ เขาดูแบบ อาจจะเป็นต่างชาติต่างประเทศ หรือว่าอาจจะชอบไปต่างประเทศแบบทำเป็นเหมือนแบบไม่แคร์แล้วอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เขาเรียกว่าเจ้าชายเย็นชาหรือเปล่า เอ้ย เจ้าหญิงเย็นชาอะไรอย่างเงี้ยปะ ทำเป็นไม่สนใจแต่หัวใจนี่คือแบบสุดๆเลยอะไรอย่างงี้นะ กองนี้คุณจะดูไม่ออกหรอกว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมนะคะ แต่ต้องดูว่าบริบทว่าคนคนนี้เขามีเจ้าของมีครอบครัวแล้วหรือยังหรือคุณมีแล้วนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นในเรื่องนี้ทำให้ความสัมพันธ์มันกลับมาไม่ได้ต่างคนต่างฝ่ายมีครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะ คุณกับเขาเนี่ยเคยรักกันถึงขั้นแบบวางแผนแต่งงานกันเลยนะ มีเรื่องของคิดในเรื่องของการแต่งงานมาเกี่ยวข้องนะคะ แต่มันไปไม่ถึงฝั่งนะ นะ เพราะวันนี้ยังรักคุณอยู่นะคะ แล้วก็เหมือนอยากจะกลับมาขอโอกาสด้วยนะ แต่ว่าอาจจะ นั่นแหละติดอยู่ว่าเขามีเจ้าของคุณมีเจ้าของไหม หรือว่าติดในเรื่องของความเหมาะสมอะไรบางอย่างนะคะ เขารักแหละเขารักแหละแต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันความสัมพันธ์นี้มันไปได้ยากเขาเลยพยายามที่จะเบรกหัวใจของเขาไว้นะคะคนคนนี้อยากเริ่มต้นใหม่จริงๆนะมาดูซิทำไมเขาถึงยังรักยังชอบคุณอยู่คะ ทำไมยังรักเราเรามีเสน่ห์หรอ เพราะหำใหญ่หำยาวฉันสวยใช่ไหม ทำไมเขาถึงรักเหรอคุณดูเป็นคนรุยๆไหมคุณดูเป็นคนสู้ไหมแบบตอนที่คุณรักเขาอ่ะคุณดูแบบให้เขาเต็มที่คุณแบบทุ่มเทกับเขาไหมอ่ะเขาก็เลยรู้สึกแบบนั้นน่ะ8 ดาบแล้วสุดท้ายมันก็พังลงเรื่องมือที่3ไม่มาจากคุณก็มาจากเขาเนี่ยแหละ พังลงแบบกระทันหันเลยนะคะ ก็ไม่รู้สิเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณดูเป็นคนที่แบบ ดูให้อ่ะดูมีเซ็กซ์แอปพรีลด้วยเรื่อง18บวกก็ชอบนะคะ เขาชอบที่คุณให้คำปรึกษาดีคุณดูทุ่มเทกับเขาอ่ะตอนคบกันแรกๆอ่ะ แต่พี่ว่าเลิกกันเพราะเรื่องมือที่3แน่เลยหรือว่าเรื่องแบบจับได้ว่าคุยกับคนอื่นนะคุณอาจจะทำเขาไหมคุณทำเขาเจ็บหรือเปล่าหรือว่าความแตกต่างกันอะไรบางอย่างนี่แหละ ถ้าทำให้เจ็บน่าจะเป็นคุณทำให้เขาเจ็บนะเขาก็เลยเหมือนแบบเข็ดแล้วก็ไม่กล้ามาแล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้มาดูลัคนาราศีกันนะคะสำหรับกองที่3ถ้าตรงยังไงรีวิวให้อาจารย์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ทำคลิปหน่อยนะฝากรีวิวด้านล่างด้วยนะจ๊ะกองที่3จ๋า เอามาดูลัคนาราศีกันเลยนะคะราศีเมษราศีกุมราศีตุลแล้วก็ราศีกันค่ะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe แบบนี้ด้วยนะคะใครที่อยาก ได้บริการผูกรักดึงแฟนเก่ากลับมาผูกจิตดึงแฟนเก่ากลับมา มันเป็นคลาสจิตวิทยานะคะแล้วก็มูนิดหน่อยแล้วก็ ปรึกษาอาจารย์นะคะโทรคุยพิมพ์ถามตอบอัดคลิปเลือกตามใจชอบได้เลยแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ อะไรอะเรียนไพ่ยิปซีนะคะแอดไลน์มาได้เลยนะบ๊ายบายจ้า